ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะมาทำการรีวิวรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง Isuzu d m a x ปี2025กันครับสำหรับใครที่กําลังมองหารถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่งและความหรูหราเอาไว้ในคันเดียวกันต้องไม่พลาดรุ่นนี้ครับ เริ่มกันที่ภายนอกของดี a x 2,025ตัวใหม่มาพร้อมดีไซน์ที่ดูโดดเด่นและแข็งแกร่งกว่าเดิมกระจังหน้าใหญ่ขึ้นและมีดีไซน์ที่ดูเฉลเฉียวพร้อมไฟหน้ารูปทรงเล็กที่ให้ความรู้สึกทันสมัยและแข็งแกร่งเส้นสายของตัวถังดูมีมิติมากขึ้นส่วนล้ออลอยที่มีขนาดใหญ่และเลือกได้หลายสีทําให้ดูสปอร์ตมากขึ้นรถรุ่นนี้มีการปรับปรุงอากาศพลาศาสตร์ให้ดีขึ้นพร้อมกับความกว้างของตัวรถที่เพิ่มขึ้นซึ่งช่วยให้การขับขี่และความมั่นคงบนท้องถนนดีขึ้น ภายในห้องโดยสารถือเป็นอีกจุดเด่นที่ไม่ควรมองข้ามครับดีไซน์ของแดชบอร์ดดูทันสมัยและเรียบง่ายระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับแ p p เ e ิ a r p l เ y และ a n d r รอ d ด u อ o ตที่ให้ความสะดวกในการใช้งานส่วนวัสดุต่างๆภายในห้องโดยสารก็มีคุณภาพสูงทั้งพื้นผิวสัมผัสที่นุ่มและพลาสติกแข็งที่ทนทานเบาะนั่งมีความสบายและให้พื้นที่ที่กว้างขวางทั้งในที่นั่งหน้าและหลังหากต้องการพื้นที่เพิ่มเบาะหลังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มความสะดวกในการขนของ ในเรื่องของสมรรถนะ d m a x 2025มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ2.4ลิตรและเครื่องยนต์ดีเซล3.0ลิตรที่ให้กำลัง150และ190แรงมา้าตามลำดับเครื่องยนต์ทั้ง2ตัวนี้ให้แรงบิดที่มากพอสำหรับการลากจูงและการขับขี่ในพื้นที่ธุรกันดารระบบเกียร์อัตโนมัติ6สปีดทำง,งานได้อย่างรับเรื่องระบบขับเคลื่อน4ล้อช่วยให้ D-Max 2025สามารถขับขี่ได้ทั้งบนถนนและในเส้นทางออฟโรดได้อย่างมั่นใจส่วนเรื่องราคาของ DMaX 2025ริมตนม 1, นนน้นทีแมีราคาคเกือบ 1, 500, บ1 15ทซึถือว่าเป็นราคาคที่คุาคาม,ามารถและฟีเจอร์ที่ได้รับ สรุปแล้ว Isuzu D Max 2025เป็นรถกระบะที่มาพร้อมกับการออกแบบภายนอกที่โฉบเฉียวภายในที่สะดวกสบายและสมรรถนะที่ดีเยี่ยมแถมยังมีราคาที่เหมาะสมถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่สามารถใช้งานได้ทั้งในการทำงานและการผจญภัย D Max 2025คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่องของเราสำหรับรีวิวรถเพิ่มเติม